สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆสมาชิกวันนี้นะคะก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะกับสาวอรนะคะเลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยนะคะมัดรวม4นอยในงวดของวันที่ 30 นะคะเดือนเมษายน 2567 นะคะวันนี้นะคะก็มาแบ่งปันนะคะสูตร 1 เม็ดเดียว สูตรนี้ก็จะเน้นไปที่รูดแล้วก็วิ่งนะคะก่อนไปรับชมนะคะก็แสดงความยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะคะหลังจากที่ไม่ได้ลงหวยมาหลายวันนะคะวันนี้น้องแอดก็มาลงแนวทางให้นะคะของวันที่ 29 นะคะปังๆเด้งๆกันเลยนะคะก่อนไปสรุปแนวทางนะคะก็ฝากพี่ๆสมาชิกนะคะท่านใดที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามทางช่องสาวอรเลขเด็ดด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะให้กับทางช่องคิดคำนวณแนวทางนะคะตัวเลขมาแบ่งปันนะคะพี่ๆเนาะแล้วก็ย้ำนะคะว่า เป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะคะทางช่องไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะรับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะคะพี่ๆสำหรับเมื่อวานนี้นะคะท่านใดที่มารับชมนะคะน้องแอดให้เด่นไปที่460แล้วก็วิ่งรุดที่4นะคะเมื่อวานนี้โอ้โหบอกเลยว่าปังมากๆนะคะท่านใดที่ เข้ามารับชมสำหรับสูตร1เม็ดเดียวแล้วก็ชุดโค้งสุดท้ายฮานอยเมื่อวานปังๆเลยนะคะพี่ๆ เดี๋ยวมาสรุปผลนะคะ ผลเมื่อวานนี้นะคะ รอบแรกนอยเฉพาะกิจมา36นะคะพี่ๆดู เด่น6มานะคะเมื่อวานนี้อยากจะบอกว่าตัวเด่นมาคู่กันนะคะพี่ๆก็เข้าไปใน36นะคะแล้วก็เมื่อวานนี้นะคะเข้าคู่ไหนบ้างนะคะในตารางเข้า36นะคะหน่วยเฉพาะกิจ3กับ6มานะคะ ส่วนพิเศษนะคะ818กับ79นะคะรอบนี้หลุดนะคะไม่มาเนาะ แล้วก็รอบปกตินะคะ877กับ91รอบนี้ก็ยังไม่มานะคะ ส่วน VIP นะคะดู VIP ของเราปังมากนะคะโอ้โหมา รอบสุดท้ายนะคะพี่ๆตัวเด่นของเรานะคะผลที่ออกนะคะเมื่อวานนี้464กับ60นะคะมาบนล่างนะคะพี่ๆ464กับ60มาบนล่างนะคะดูตัวเด่นของน้องแอดเมื่อวานนี้นะคะพี่ๆตัวเด่นของเราเด่นที่460เด่น3ตัวนะคะมาคู่กันทั้ง3ตัวเลยนะคะพี่ๆโอ้โหวิ่งลูดที่4นะคะวิ่งลูดตัวไหนก็มานะคะเมื่อวานนี้สำหรับฮานอยรอบ VIP นะคะเพราะว่าตัวเด่นเข้ามาคู่กันนะคะวิ่งลูดที่4นะคะสูตรนี้ถือว่าเดินดีนะคะตัวเน้นของเรานะคะมาใน64กับ60นะคะเพราะว่าตัวเด่นเข้ามาคู่กันนะคะเมื่อวานนี้ มาในชุดนี้นะคะ40แล้วก็ 46 นะคะ มาเข้ารอบ VIP บนล่างนะคะ ในตารางของเราก็มา 4 กับ 6 แล้วก็ 06 นะคะพี่ๆ04 ไม่มานะคะ ขออภัยด้วยเนาะก็เข้า 06 ไปในตารางมา 46 กับ 60 นะคะ ท่านใดที่มีโชคลาภเมื่อวานอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาชมของวันที่ 30 นะคะพี่ๆวันที่ 30 นะคะ เด่นไปที่ 8 เด่นไปที่ 8 นะคะ 8 กับ วันนี้ 8 กับ 4 นะคะพี่ๆก็ไม่แน่เหมือนกันนะคะ ส่วนตัววิ่งตัวรูดนะคะน้องเอสให้ 8 นะคะพี่ๆขออภัยด้วยนะคะปากกาหมึกซึมเนาะอันนี้ วันนี้นะคะก็ขอให้แนวทางนะคะ เดินดีนะคะพี่ๆขอให้แนวทางเดินต่อเนื่องนะคะ พี่ๆจะได้มีโชคลาภกันนะคะ ฝากด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะคะ อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะท่านใดที่เข้ามาใหม่ จะได้รับการแจ้งเตือนนะคะ เวลาที่น้องแอดลงแนวทางนะคะ มี 8 มี 4 มี 7 มี 3 มี 0 มี 5 นะคะ เด่นที่ 8 กับ 4 วันนี้ ท่านใดชื่นชอบนะคะ เน้นไปที่ 8 8 4 8 5 8 0 8 3 นะคะ แล้วก็ 8 7 ตัวเน้นนะคะ ก็ตามนี้นะคะ ท่านใดที่ชื่นชอบแนวทางหวยฮานอยนะคะ เน้นรูดวิ่งนะคะ ขอให้ปังๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ